The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา อยู่ที่เมืองดอนคาสเตอร์ประเทศอังกฤษ ลูกเขาส่งเรื่องราวชีวิตของตนเองและครอบครัว มากราบขอความเมตตาครูไม่ใหญ่ฝันในฝันดังนี้ค่ะ คุณพ่อของลูกเป็นชาวอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี ก่อนแต่งงานท่านเป็นพ่อค้าควายและทำฟาร์มไก่ แต่พอแต่งงานแล้วก็เลิกอาชีพเก่า มาทำนาอยู่กับคุณแม่ พอลูกคนแรก โตคือตัวลูก โตพอที่จะช่วยงานบ้านและงานนาได้แล้ว ท่านก็ไปสมัครเป็นช่างฟิตให้กับทหารอเมริกัน ที่แคมป์แสมสารอำเภอสัตหีบ ทำอยู่ได้สามปีก็ออกมาเป็นรปภ.ที่บ้าน ของนายอำเภอและปลัดอำเภอพนมสารคาม ปัจจุบันท่านเสียชีวิตด้วยโรคชรารวมอายุได้เจ็ดสิบสองปี คุณแม่เป็นคนอำเภอเดียวกันกับคุณพ่อ ท่านได้พบกับคุณพ่อมาตอนอายุสิบเก้าปี โดยพี่ชายนะเป็นคนแนะนำให้รู้จักกัน เพียงครั้งแรกที่พบกัน คุณพ่อก็ รักคุณแม่เลย จากนั้นท่านก็ให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอ แต่ในวันไปสู่ขอ คุณพ่อ กลับไม่ได้ไป เพราะไปอยู่ที่บ้านแฟนสาวอีกคนหนึ่ง พิธีมั่นยังมีแต่เจ้าสาว ไร้ร่องรอยของเจ้าบ่าว คุณแม่ทั้งเจ็บใจทั้งอับอายแขกเรือที่มาร่วมงานมาก แต่คุณแม่ก็ต้องยอมแต่งงานกับคุณพ่อ เพราะญาติผู้ใหญ่จัดการให้ทั้งหมด แต่คุณแม่ก็ยังเก็บความเจ็บกระดองใจช้ำใจเอาไว้ เมื่อทะเลาะกันทีไร คุณแม่มักจะพูดเหน็บคุณพ่อเรื่องนี้ ทีวันนั้นวันมั่นเธอไม่ยอมมาปล่อย ฉันทั้งอายเนี่ยพูดเรื่อยๆแต่คุณพ่อก็ยอมขอโทษคุณแม่ทุกครั้งเลย ขอโทษกันไปขอโทษกันมาจนมีลูกถึงสิบคน แล้วก็คลอดลูกง่ายทุกคนเลย ปัจจุบันคุณแม่อายุได้เจ็ดสิบปีแล้ว เจ็บป่วยหลายโรค ทั้งโรคหัวใจเบาหวานหัวเข่าเสื่อมและความดัน ตัวลูกเองเกิดปี สองพันห้าร้อย เป็นลูกสาวคนโต มีน้องเก้าคน พอจบป สี่ อายุได้สิบขวบ ก็มาช่วยพ่อแม่ทำงานเลี้ยงน้อง อีกทั้งช่วงนั้นคุณพ่อก็ไปประจำอยู่ที่แคมป์ทหารอเมริกัน นานๆจะกลับมาสักครั้ง ตัวลูกจึงต้องทำงานหนักทั้งงานบ้านและงานนา พออายุสิบหกปี ลูกก็ป่วยหนัก เป็นโรคฝีในท้องนำส่งโรงพยาบาลแทบจะไม่ทัน ตั้งแต่วินาทีที่หมอผ่าตัดโดดเอาหนองออกจากท้องลูก ลูกก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย หนึ่งเดือนผ่านไป หมอบอกว่าหมดปัญญารักษาแล้ว คุณพ่อจึงพากลับบ้าน ญาติๆทุกคนก็ดีใจที่ลูกกลับ มาตายที่บ้าน จึงช่วยกันต่อลง <laughs> บ้านหลังสุดท้ายให้ทันทีเลย เตรียมพร้อมไว้ใส่ศพลูก สภาพของลูกในขณะนั้นเหมือนคนตายแล้วจริงๆ คือมีแต่หนังหุ้มกระดูกเนื้อไม่มีเลยเนี่ย แขนขาเล็กนิดเดียว ขยับเขยื้อนไม่ได้ พูดก็ไม่ได้ กลิ่นก็เหม็น นอนกรอกตาไปมาคล้ายถูกผีเข้า ถึงอย่างนั้นคุณพ่อก็ยัง ไปตามพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งเคยมีหน้าที่เป็นหมอสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน แล้วก็เคยรักษาคุณพ่อให้หายจากไข้มาลาเรียมาแล้ว ให้ลองมารักษาลูก ส่งทางคุณแม่ก็พา หมอ หมอร่างทรงเจ้าพ่อเมืองลาว ให้มารักษาลูก จึงเกิดเป็นเรื่องถกเถียงกันว่า ชีวิตของลูกยืนยาวต่อมาได้นั้นเป็นเพราะพระหรือผี กันแน่ พออายุได้ยี่สิบหนึ่งปีก็ได้มีโอกาสเรียนต่อภาคค่ำจนจบชั้นมศห้า ตอนนั้นจะตายอยู่แล้ว <laughs> มาสอบมศห้าได้ ร่างกายของลูกขณะนั้นดีขึ้นมาก จนพอจะทำงานได้แล้ว ลูกจึงได้มาเช่าบ้านอยู่ในเมืองชลบุรีในตัวเมืองชลบุรี พร้อมกับทำงานหลายอย่างทั้งรับจ้างขายข้าวแกงไม่น่าเชื่อเลยนะจากใกล้ๆจะตายเนี่ย และรับส่งเครื่องจักสานพื้นบ้านไปตามห้างต่างๆในกรุงเทพ ขณะเดียวกันก็เรียนอาชีวะไปด้วย ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย พร้อมทั้งทยอยรับน้องๆทุกคน อีกเก้าคน รับน้องๆทุกคนมาอยู่ด้วย แล้วส่งให้เรียนต่อทุกคน จนลูกอายุได้สามสิบห้าปี น้องๆทุกคนก็เรียนจบมีหน้าที่การงานที่ดีทำทุกคน และพวกเขาก็ทยอยกันแต่งงาน มีครอบครัวกันเกือบหมดทุกคน และเพราะการแต่งงานมีครอบครัวของน้องๆทำให้ลูกมีปัญหากับคุณแม่ ลูกมีปัญหาคุณแม่เรื่องที่ลูกยังไม่แต่งงาน พออายุได้สามสิบหกปี ลูกจะมาถูกรถชนอีก ขาข้างซ้ายเกือบหัก เพราะถูกล้อรถทับจนต้องเดินกระเพกกระเพกมาตลอด กระทั่งลูกอายุได้สี่สิบสามปีแล้ว ขณะนั้นลูกไปค้าขายในตลาดพัทยา เพื่อนแม่ค้าคนหนึ่ง สี่สิบสามนี่ยังไม่ได้แต่งงานนะ เปิดร้านอาหารริมหาดพัทยา ก็แนะนำให้รู้จักกับหนุ่มชาวอังกฤษคนหนึ่ง อายุเท่ากันกับลูกเลย ครั้งแรกที่รู้จักกัน ดูพระเอกนางเอกเจอกันนะ มีวัฒนธรรมทีเดียว มายกมือไหว้ พอเจอก็ยอมแพ้ตั้งแต่แรกแล้ว ยกมือไหว้ แล้วกล่าวคำว่า สวัสดีครับ คำเดียวเท่านั้นแหละ แล้วไม่พูดอะไรกันอีกเลย ไม่พูดอะไรอีกเลย ลูกเห็นแล้วก็คิดในใจว่า อีตาคนนี้แปลกจังยังกับคน บ้า เพราะเขาใส่กางเกงขาสั้นนี่พระเอกใส่กางเกงขาสั้นมานะ เสื้อยืดแขนสั้นสีเทา ด้านหลังขาด เป็นรูโหว่ อาจจะได้พิสูจน์รักไง ใส่รองเท้าแตะ หนวดเครายาวรุงรัง ผมยาวยุ่งเหยิง แต่มีจุดเด่นบนใบหน้าของเขา ที่ทำให้สะดุดตาลูกคือ ดวงตาจ้ะ ดวงตาเขาใสบริสุทธิ์เหมือนเด็กไร้เดียงสา เขาจะไม่พูดอะไรกับใครง่ายๆแม้กับคนที่รู้จัก เราก็รู้สึกว่าเออผู้ชายคนนี้นี่ เป็นคน น่าสงสาร เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ในใจ และต้องการความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่รู้จะไปหาใคร นางเอกคิดอย่างนี้นะจ๊ะ ลูกจึงสนใจอยากจะช่วยเหลือเขา อืม กอบกับลูกมีปัญหากับคุณแม่ ด้วยเรื่องที่ลูกไม่ยอมสละโสดเสียที จนอายุมาได้สี่สิบสามปีแล้ว อีกทั้งเพื่อนชายที่คบกันมาเป็นสิบปี และก็คิดจะแต่งงานด้วยก็สบประมาทลูก ฝากมาทางน้องสาวว่า เขาบอกอย่างนี้ เขายอมรับในตัวลูกไม่ได้ เพราะ <laughs> ดูแล้วลูกเหมือนเป็นคน <laughs> ประสาทพูดไม่รู้เรื่อง ใจดีเกินไป เชื่อคนง่าย ต้องไปอยู่คนที่ไม่รู้เรื่องเหมือนกันถึงจะอยู่ด้วยกันได้ <laughs> ถ้อยคำชนิดนี้ก็ทำให้ลูก น้อยใจสะเทือนใจมาก แล้วฝรั่งคนที่ลูกพบนี้ บุคลิกคุณสมบัติตรง ตรงสเปคตามที่เพื่อนชายกล่าวไว้ไม่มีผิด ลูกจึงตัดสินใจ อย่างอย่างเร็วเกินไป จะคบกับฝรั่งคนนี้ จากนั้นลูกก็พยายามติดต่อพูดคุยกับเขาจนคุ้นกัน แล้วก็พาเขาไปแปลงโฉมใหม่ โดยการซื้อชุดใหม่ พาไปตัดผมโกนหนวด คบกับเขามาระยะหนึ่ง ลูกก็บอกเขาว่า เราต้องแต่งงานกันแล้วนะ พระเอกถามกลับ ถามว่าทำไมล่ะ ทำไมเราจะต้องแต่งงานกันด้วยล่ะ นางเอกก็ตอบว่า ก็เราอยู่ด้วยกันแล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกันน่ะ มันไม่เหมาะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่น้องๆของฉัน พระเอกก็พูดว่า ฉันน่ะไม่ใช่คนดีนะ มีสองหัวใจ บางวันดี บางวันร้าย นางเอกก็บอกว่า คนที่อยู่ใกล้ฉัน จะต้องเป็นคนดีมีจิตใจที่งดงาม และเธอน่ะ เป็นคนดี มีจิตใจบริสุทธิ์ พระเอก ยิ้ม แล้วก็เอียงอาย ทำตาหวานหวาน แล้วก็พูดว่า Are you sure? คุณแน่ใจเหรอ สิบเอ็ดเมษายนสองห้าสี่สาม เราก็แต่งงานกัน ชีวิตคู่ของเราไม่เหมือนใคร ไม่มีการปรึกษาหารือหรือพูดคุยกัน ถึงเรื่องอนาคตหรือเรื่องอะไรทั้งสิ้น <laughs> ตัวเขาเองก็ไม่ไปสุงสิงพบปะพูดคุยกับใครเลย มี <laughs> มีคนมาหาก็จะหลบ <laughs> สร้างความกังวลสนเท่กับทุกคนที่รู้จัก และตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกันแบบฉันสามีภรรยาเลย เขาเหมือน <laughs> เขาเหมือนเป็นลูกชายมากกว่า ที่จะเป็นสามีของลูก หลังแต่งงานผ่านไปหนึ่งปี เขาก็เริ่มป่วย เขาเข้าก็ออกออกโรงพยาบาลหลายครั้ง เดี๋ยวมันมีเหตุผล แล้วเราเดี๋ยวเราจะรักฝ่ายชายทีเดียว คือ ระยะหลังๆเนี่ย มีอาการ เกิดขึ้นที่ร่างกายของเขา คือคันไปตามตัว จึงพาไปตรวจเลือด ปรากฏว่าเขาเป็นโรค เอช ไอ วี เป็นมาแล้วสี่ปี ลูก <laughs> ตกใจมากแต่ก็ตั้งสติ ส่วนเขา <laughs> พระเอกทำไง วิ่งออกจากโรงพยาบาลไปเลย ไปนั่งร้องไห้อยู่ที่รถ พอรู้ว่าตัวเป็นโรคอย่างนี้ ลำพึงว่าเขาไม่เหลืออะไรอีกแล้ว อยากจะหนีไปไกลๆ ลูกบอกเขาว่า
ยังเหลือลูกอยู่
อืม ไม่ต้องหนีไปไหน ยังเหลือฉันอยู่ หนีไปทุกข์อีกทำไม ฉันจะเป็นเพื่อนคอยดูแลเธอเอง เขาได้ยินดังนั้นเขาก็ตื้นตันใจ แล้วก็ เขาขอบคุณเธอผู้แสนดี แล้วก็ ลูกก็พาไปตรวจอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ ลูกเองก็ตรวจเช่นกัน แต่ไม่มีปัญหาใดๆ ส่วนเขาเป็น เอช ไอ วี อย่างแน่นอน ต่อมาลูกมีโอกาสได้เดินทางไปร่วมงานแต่งงานของน้องสาวของลูกที่ประเทศอังกฤษ จึงได้ไปเยี่ยมแม่ของสามีเป็นครั้งแรก จนกระทั่งเข้าปีที่สามที่มาอยู่อังกฤษ อาการเขาก็เริ่มหนัก ต้องเข้านอนโรงพยาบาล แล้วก็จากไปเมื่ออายุได้สี่สิบเก้าปี หลังงานศพผ่านไปแม่ของสามีก็เอาแต่ร้องไห้ ทำทีว่าจะไม่พอใจในตัวลูก เพราะแม่สามีคิดว่าลูกต้องมีเชื้อ เอช ไอ วี ทำให้ลูกชายของเธอติดเชื้อไปด้วย แม้จะอธิบายอย่างไรแม่สามีก็ไม่เชื่อ ในสุดพี่น้องและเพื่อนๆของสามี ก็พาลูกไปตรวจเลือด ซึ่งผลการตรวจก็พบว่าลูกปราศจากเชื้อ เอช ไอ วี แม่สามีจึงเข้าใจ เราจึงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ต่อมาลูกนึกขึ้นได้ว่ามีเพื่อนชาวไทยคนหนึ่งที่เคยไปทำบุญที่วัดเจริญภาวนาแมนเชสเตอร์ แล้วก็ได้ชวนสร้างพระพร้อมกับให้ที่อยู่ของวัดเอาไว้ ลูกยังโทรไปที่วัดแล้วก็ได้สร้างพระและติดดาวธรรมดวงแรกของเมืองดอนคอสเตอร์ โดยมีพระอาจารย์มารับปัจจัยสร้างพระและมอบจานดาวธรรมให้ถึงที่บ้าน หลังจากมีดาวธรรมแล้วลูกก็พาแม่สามีมาดูพร้อมกับแปลให้ท่านฟัง ใบหน้าแม่สามีดูสดใสขึ้นอารมณ์ขุ่นมัวก็ลดน้อยลง ถัดจากนั้นมาประมาณสัปดาห์กว่าๆลูกมาที่วัดเจริญภาวนาแมนเชสเตอร์ และถวายปัจจัยหนึ่งแสนบาทร่วมสร้างเสาแก้วพันปี มหารัตนวิหารคดจารึกชื่อสามีและแม่สามีทันที ทุกวันนี้ลูกชวนคนให้มาสร้างพระและติดดาวธรรมกัน น้องสาวที่สวิตเซอร์แลนด์เธอก็สนใจจะติดดาวธรรมเช่นกัน คุณแม่และญาติญาติที่เมืองไทยลูกก็สั่งให้เขาติดให้แล้วมากกว่าห้าดวง ส่วนในอังกฤษก็ชวนให้เพื่อนติดดาวธรรมและจูนสัญญาณช่อง ดี เอ็ม ซี ไปแล้วไม่น้อยกว่าห้าครอบครัว และกำลังลุยทำหน้าที่ขยายจานดาวธรรมอย่างเต็มที่เพราะอยากให้ทุกคนได้รู้เป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตอย่างที่ลูกได้รู้แล้วจากช่อง ดี เอ็ม ซี คำถามช่วยกันจำด้วยนะจ๊ะ คุณพ่อมีกรรมใดจึงต้องยอมคุณแม่ทุกครั้ง ทั้งทั้งที่เหตุผลของคุณแม่เป็นการบังคับใจคุณพ่อ คุณพ่อตายแล้วไปไหน มีสภาพเป็นอย่างไร ได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่อย่างไร คุณแม่มีกรรมใดจึงต้องเสียหน้าจากงานมั่นที่ไม่มีฝ่ายชายคือคุณพ่อ บุญใดคุณแม่จึงคลอดลูกได้ง่ายทุกคน กรรมเก่าท่านเป็นอย่างไร จึงชอบทะเลาะกับทุกคนที่อยู่รอบข้าง ทำอย่างไรท่านยังจะยอมสร้างบุญบ้างก่อนตาย เหตุใดลูกจึงต้องมาทำงานหนักช่วยพ่อแม่เลี้ยงดูน้องๆตั้งแต่อายุยังน้อย และแม้เพิ่งหายจากป่วยหนักร่างกายยังไม่แข็งแรง ก็ยังต้องมาทำงานส่งน้องๆให้เรียนจนจบกันทุกคน บุพกรรมใดลูกจึงต้องมาเจ็บป่วยปางตายด้วยโรคฝีในท้อง เดินแล้วก็พูดไม่ได้ ร่างกายผอมแห้งอยู่หลายปี ครั้นหายป่วยก็มาถูกรถชนหลายครั้ง บุญใดจึงรอดมาได้ ทำไมสามีของลูกจึงไม่เป็นคนไม่อยากพูดกับใคร ทำตัวเหมือนเด็กไร้เดียงสา แต่ชอบเล่นคอมพิวเตอร์ ชอบสะสม เรื่องราวของพระสงฆ์ วัด และธรรมะทางพระพุทธศาสนา รวมถึงเรื่องวัดพระธรรมกายด้วย และเป็นคนที่เปิดช่อง ดี เอ็ม ซี ทางอินเทอร์เน็ตให้ลูกดู ก่อนที่จะคิดมาติดดาวทำเสียอีก ทำไมสามีจึงได้รับเชื้อ เอช ไอ วี และกำไรเขาจึงมาตายด้วยโรคนี้ สามีตายแล้วไปไหน ได้รับบุญสร้างของพระและบุญเสาแก้วพันปีอุทิศไปให้หรือไม่อย่างไร ลูกและสามีมีบุพกรรมร่วมกันมาอย่างไร จึงได้มาแต่งงานและอยู่ด้วยกัน แต่ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกันแบบสามีภรรยา ตัวลูกสามีและแม่สามีมีบุพกรรมร่วมกันมาอย่างไร ทำไมจึงมีใบหน้าที่คล้ายกันทั้งๆที่เป็นคนละเชื้อชาติ ทั้งยังได้มาอยู่ด้วยกันด้วย ทำไมน้องๆลูกเกือบทุกคนโดยเฉพาะน้องผู้หญิง ช่วงต้นของชีวิตจะดีประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียน แต่พอโตขึ้นมีหน้าที่การงานดี แต่ก็มักจะมีปัญหาทางครอบครัวเกือบทุกคน และคนไหนบ้างที่มีสายบุญมากับหมู่คณะ ลูกจะได้ไปทำหน้าที่กัลยาณมิตร เชิญชวนมาสร้างบารมีได้อย่างเต็มที่และถูกตัวจริง ตัวลูกสามีและแม่สามีสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรเจ้าคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า
ี
ฟังเป็นนิยายกันนะจ๊ะ คุณพ่อต้องยอมคุณแม่ทุกครั้ง ทั้งๆที่เหตุผลของคุณแม่เป็นการบังคับใจคุณพ่อ เพราะ คุณพ่อรักคุณแม่ มาก และก็ไม่อยากให้คุณแม่หงุดหงิด เป็นเรื่องปัจจุบันนะเป็นหลัก และก็ได้เป็นสามีภรรยากันมาหลายชาติ ท่านก็เป็นของท่านอย่างนี้มาตลอด เพราะความรัก ก็ยอมคุณแม่ คุณแม่จะว่ายังไงก็เยียดทั้งนั้น คุณพ่อตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับทั่วไป เราทำบุญบ้างตามประเพณี ท่านก็ยังมีความเป็นอยู่ที่ยังไม่ค่อยจะดีนักนะจ๊ะ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ท่านแล้ว ก็ทำให้ท่านดีขึ้น มีสภาพที่ดีขึ้น ท่านฝากบอกมาว่าท่านอยากได้บุญมากกว่านี้ ให้อุทิศบุญไปให้ท่านอีกบ่อยๆจ้า คุณแม่ต้องเสียหน้าจากงานมั่นที่ไม่มีคุณพ่อหรือฝ่ายชาย ในงานน้ำมั่นเพราะ ในอดีต ก็ได้เป็นสามีภรรยากันเหมือนในชาตินี้แหละ แต่ชาตินั้นคุณแม่เนี่ย ชอบงอน เวลางอนกันทีไรแล้วก็จะชอบพูดว่า เดี๋ยวจะถอนมั่น เอาคำพูดนี้มาขู่พ่อเสมอ พ่อในชาตินั้นก็โมโหแล้วไปยังหนุ่มอยู่นี่ จึงพูดว่า ถอนก็ได้ แต่เอาไว้ชาติหน้า พูดกันไปอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย จนคำพูดนี้ถูกเซตโปรแกรมเข้าไปในกลางกาย เป็นผังติดตัวมาชาตินี้ คือชาตินั้นพูดว่าถอนก็ได้แต่ว่าชาติหน้าแต่พอมาชาตินี้ ไม่ได้ถอนมั่น แต่ว่าแค่ไม่ได้มาในงานพิธีมั่น เพราะ เคยสร้างบุญร่วมกันเป็นสามีภรรยากันมาหลายชาติ คุณแม่คลอดลูกได้ง่ายทุกคนเพราะ บุญที่ได้ทำการสงเคราะห์ญาติในอดีต มาส่งผลจ้ะ คุณแม่ท่านชอบ ทะเลาะกับทุกคนรอบข้างเพราะ ท่านสั่งสมโทสะจริตเอาไว้ ทั้งๆที่เป็นคนที่มีพื้นฐานพื้นฐานใจดีมาก แต่ว่าก็เป็นคนชอบขี้หงุดหงิด ไม่ได้มีบุพกรรมอะไรกันมาจ้ะ ลูกจะต้องเป็นกัลยาณมิตรให้ท่านด้วยใจที่เยือกเย็นและอดทน ที่จะอธิบาย เรื่องบุญบาปให้ท่านฟังบ่อยๆ ก็จะทำให้ท่านค่อยๆดีขึ้นจ้ะ ลูกต้องมาทำงานหนักต้องมาช่วยพ่อแม่เลี้ยงดูน้องๆตั้งแต่อายุยังน้อย และแม้เพิ่งหายป่วยหนัก ร่างกายยังไม่ค่อยจะแข็งแรงดี ก็ยังต้องทำงานส่งน้องๆให้เรียนจนหมดจนจบหมดทุกคนเพราะ ก่อนที่จะมาเจอหมู่คณะในชาตินั้น ตัวลูกเองเนี่ย มักจะพูดอย่างนี้เสมอว่า คนเราเนี่ยจะรวยได้นั้น มันต้องหนึ่งสมองสองมือ ต้องทำงานหนักและขยันเท่านั้นจึงจะรวย และก็คิดแค่นั้นน่ะ แล้วก็ไม่ได้ทำทาน นะจ๊ะ นี่ ชาตินี้จึงต้องมาทำงานหนักตั้งแต่อายุยังน้อยเพราะไม่ได้ทำทานเนี่ยเพราะตนี ส่วนการดูแลน้องๆจนจบการศึกษาก็เป็นบุญสงเคราะห์ญาติของลูกในปัจจุบันนี้จ้ะ ซึ่งก็ทำให้ตัวลูกภพชาติต่อไปก็จะมีคนคอยดูแล ลูกเจ็บป่วยปางตายด้วยโรคฝีในท้อง เดินและพูดไม่ได้ร่างกายผอมแห้งอยู่หลายปีเพราะ ชาติในอดีตลูกเป็นชาวไร่ ได้มีพวกสัตว์ต่างๆในป่าเข้ามาในไร่ เพื่อทำลายพืชผลบ้างหรือมาทำลายสัตว์บ้าง ทำลายคนในไร่บ้าง ลูกจึงทำกับดักเอาไว้ แล้วก็จับมันได้เช่น พวกสุนัขป่า ลูกได้นำมันมาขังไว้ในกรงให้มันอดอาหารบ้าง บางทีก็ใช้ลูกศรยิงบ้าง ก้อนหินขว้างบ้าง วิบากกรรมดังกล่าวนำมาส่งผลจ้ะ ให้ลูกเจ็บป่วยปางตาย เป็นโรคฝีในท้องเดินและพูดไม่ได้ร่างกายผอมแห้งอยู่หลายปี หายป่วยแล้วถูกรถชนอีกหลายครั้งแต่รอดได้เพราะ ในชาตินั้น เมื่อจับสัตว์มาได้แล้วก็จะทำร้ายมันเพื่อจะให้มันเข็ด แล้วก็ไล่มันไปไม่ไม่ได้ทำให้มันถึงตาย วิบากกรรมนี้จึงมาถูกประสบเหตุถูกรถชนหลายครั้ง แต่รอดตายได้เพราะไม่ได้ทำร้ายสัตว์ถึงตาย สามีลูกไม่อยากพูดกับใครทำตัวเหมือนเด็กไร้เดียงสา แต่ชอบเล่นคอมพิวเตอร์ชอบสะสมเรื่องราวของพระสงฆ์วัดธรรมะทางพระพุทธศาสนา รวมถึงเรื่องวัดพระธรรมกายด้วย และเป็นคนเปิดช่อง ดี เอ็ม ซี ให้ลูกได้ดูก่อนที่จะคิดมาติดจานดาวธรรมอีกนั้นเพราะ ในอดีตสามีลูกเคยทำบุญไว้ในพระพุทธศาสนา แต่มีกรรมดื่มสุรานำมาส่งผล จึงทำให้คล้ายๆกับคน ติ๊งต้องดังกล่าวจ้ะ สามีได้รับเชื้อ เอช ไอ วี และต้องตายด้วยโรคนี้เพราะกรรมปัจจุบันที่ไปยุ่งกับผู้หญิงที่มีเชื้อ เอช ไอ วี จึงติดเชื้อนี้มา รวมกับกรรมปาณาติบาตฆ่าสัตว์ทำอาหาร ค้าขาย หรือขายให้เขาเอาไปฆ่า หรือล่าเพราะเป็นเกมกีฬามารวมส่งผลจ้ะ ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาชั้นดีในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษ ด้วยบุญที่ลูกทำอุทิศไปให้จ้า ลูกและสามีต้องมาอยู่ร่วมกันแต่ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกันแบบสามีภรรยาเพราะ ในอดีตเคยเป็นพี่น้องกัน มากกว่าการเป็นสามีภรรยากัน กอบกับปัจจุบันเนี่ยเขารู้ตัว ว่าเขามีเชื้อ เอช ไอ วี เขาได้มีความรักลูกมาก ไม่อยากให้เชื้อนี้เนี่ยไปติดตัวลูก ก็เลยไม่ได้อยู่ร่วมกัน กับลูกฉันสามีภรรยากันจ้า ลูกไม่ยอมเลิกกับเขาทั้งๆที่บุคลิกและอุปนิสัยของเขาไม่เหมือนใคร เพราะ ลูกเคยสร้างบุญร่วมกันกับเขามาในพระพุทธศาสนา เคยสร้างบุญร่วมกันมาจึงทิ้งกันไม่ลงเลย แต่ชาตินั้นลูกมักจะเอ็นดู โดยให้เงินเขาไปดื่มเหล้าสังสรรค์ ในฐานะที่ในชาตินั้นเขาเป็นน้องชาย วิบากกรรมนี้ จึงต้องมาเลี้ยงดู อดีตน้องชายซึ่งเป็นสามีปัจจุบัน ตัวลูกสามีและแม่สามี มีใบหน้าคล้ายกันแม้คนละเชื้อชาติแล้วต้องมาอยู่ร่วมกันเพราะ เคยสร้างบุญร่วมกันมา โดย ตัวลูกจะเป็นคนชวนทั้งสองคนสร้างบุญในพระพุทธศาสนา แต่ทั้งสองคนนั้นก็ทำบุญไปงั้นๆแบบไม่ขัดใจลูก แล้วก็ไม่ได้ตั้งความปรารถนาหรืออธิษฐานจิตล้อมกรอบเอาไว้ จึงทำให้พลัดไปเกิดนอกบุญญาเขต โดยบุญดังกล่าวที่ได้สร้างร่วมกันมาจึงดึงดูดให้มาอยู่ร่วมกันอีกในชาตินี้ น้องๆลูกเกือบทุกคนโดยเฉพาะน้องผู้หญิง ช่วงต้นของชีวิตจะดี ประสบความสำเร็จเรื่องของการเรียน พอโตขึ้นมีหน้าที่การงานดีแต่มักจะมีปัญหาครอบครัวกันเกือบทุกคนเพราะ แต่ละคนก็ทำทานดีมาในระดับหนึ่ง แต่การรักษาศีลข้อที่สามเนี่ย บางทีก็สมบูรณ์บ้าง ไม่สมบูรณ์บ้าง จึงทำให้ มีคู่ที่มีศีลศรัทธาทิฏฐิที่ไม่เสมอกันจ้ะ ลูกสามารถเป็นกัลยาณมิตรให้กับพี่น้องได้ทุกๆคนละจ้ะ เพราะทุกคนมีสายบุญกับหมู่คณะมามากบ้างน้อยบ้างจ้ะ โดย ให้ตัวลูกเริ่มชวนน้องสาวทุกๆคนก่อนจ้ะ เริ่มชวนน้องสาวก่อนแล้วถึงค่อยไปถึงน้องชาย ลูกสามีและแม่สามี เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง ประเภททำตามที่ลูกชวนนั่นแหละไม่ขัดใจเนี่ย แต่ก็ไม่ได้มีศรัทธาอะไรก็ทำไปงั้นๆไม่ได้มีศรัทธาอะไรกับหมู่คณะอะไรมากนักจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.